ทักทายสบายดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวสุขุสุขคนเด้อมาพบมาพอกับเกสรสาวผู้ไทยคือเก่าจ้าทุกคนมื้อนี้ วันนี้สาวเกก็มาอยู่ที่บ้านดงนาขามเมืองอาสาพังทองแขวงสะหวันนะเขตจ้า มาลินกับสาวแป๊บซี่ทุกคนมื้อนี้สาวแป๊บซี่ก็อยู่ทางหลังเกนี่ เพิ่นก็กำลังเปิดคลิปอยู่นะทุกคน นี่ มาอยู่เฮือนสาวแป๊บซี่เรียบร้อยอ้อมแอมบริเวณนี้ก็เป็นเฮือนของสาวแป๊บซี่ มีฟอมีฟืนเพิ่นหาไว้ดัง แล้วก็ซ่านตัวเก่ามั้งตัวนี้ นี่ ก็สิเป็นซ่านแต่เฮือนเก่าผู้แบบสีได้เฮ็ดอะไรนะ
บ่ ตอนม้างเรือนเก่าล่ะ อันนั้น ตอนม้างเรือนเก่าแล้วปลุกเอาเครื่องไว้หั้นนะ บ่อนนี้นะ
เออปลูกเอาเครื่องไว้บ่อันนี้เนาะ
แม่น
เออคิดว่าซ่านแต่เก่าบ่แม่นทุกคนเพิ่นปลูกอันบ่อนไว้เพิ่นมาเฮือนแต่เก่าเพิ่น สิมีเคาะมีคอง กระบุงกระต้า ถ้วยโว่งนั่นดิ เทิงๆนี่ มีกกมาอัน ลำเยาะลำไยโอ้ยามมามาใหม่ก็ได้กิน ตายแล้วดูทุกคนกกมะม่วงตัวทุกคน เป็นแล้วบ่เป๊ปซี่กกนี้นะ
เป็นแล้ว
มันหมดยามมาแล้วเนาะ
เป็นสมาร์ท และปีนี้สก็ยังปีนี้
หลายนะทุกคน กกมะม่วงทางนี้ก็มีกกมะเขือบก็มีเพิ่นเป๊ปซี่นะ ตัวนี้เพิ่นก็ ซักเครื่อง นั่นว่าเป๊ปซี่ซักเครื่องเต็มอยู่ เครื่องหลายๆสิ กีก็ยังไม่ได้ซักเลยมันเงินเสาร์กะ กองเต็มอยู่ทุกคนเลย นี่ น้องจียอน สบายดีอันนี้มันคือ
อันตั้งตั้งตั้ง
มันจับกล้องของเป๊ปซี่เป๊ปซี่เพิ่นบ่ได้ใส่บ่ มื้อนี้นะ เก๋กับเป๊ปซี่สิมาตำมี่กินเนาะเป๊ปซี่ เพื่อสิเพื่อสิเป็นแม่โค <laughs> เพื่อเป็นเซฟ
ผู้นี้แหละนี่
เป็นน้ำกันเนาะไอ้แป๊บอ่ะอันนี้ไอ้แป๊บเฮ็ดแซ่บหลานหลานสาวแป๊บก็ยืนยันเนาะทุกคนยืนยันนั่งยันสาวแป๊บเฮ็ดแซ่บแล้วเก๋ก็สิซอยสาวแป๊บอ่ะเนาะเห็นหันเฮ็ดนี่ให้ตำน้ำกันนั่นแหละรวมๆกะเอาเฮาสาวแป๊บเป็นเซฟอ่ะเซฟก่อน
ยังบ่ได้ไปซื้อซ้ำนี่
อันเฮากะสิพากันไปซื้อมีต่อแล้วนะทุกคนไปไปเลย ตอนนี้เฮาก็สิย่างไปซื้อมีต่อ เฮิรนทางนี้เฮิรนก็สีขาวอยู่ทุกคนใกล้ๆนี่เลยว่าสีขาวเฮิรนจะสีกัน บ้านดงนะคะ อุ้ยหานกันใกล้ๆนี่ ตีทางนี่เนาะ ทางแบบซอยหาบ้านทุกคน ฮอดหานเพิ่นแล้วจ้าเฮามาเลิกเบิ่งมีก่อนเฮาสิเอามีอันไวๆเอามีบ่ไวๆ
เอามันยักโอ้ยมัน
มีมีไวๆบ่
ไม่ได้
เออแม่ค้ากะแม่ค้ากะฮักมาฮักนี่ แม่ค้า
ไปปิดไปเลย
เอาโลดขนมอย่าได้ขนมพอ บ่มีมีไวๆฉันบอกก็สิ
พ่อเอาที่นี่เอา
อืม
เอา
ทุกคน
เอาห่อ
นี่เอาเลยอันนี้
สามสี่ห่อ
บ่มีซ้ำไวๆนะเอาตัวนี้เอา เมื่อตำ
สามสี่ห่อเนาะ
อืมเอาสิบ่ หลางอีก ตอนนี้เป็นสี่กำลัง เอามีเงินจ่ายแล้วบ่ อ่า
โอ้ยเรื่องอะไรเนี่ย อืม
อ๋อโอ้ยสี่บ่ อืมอืม
เอาห้าห่อ
ตอนนี้เราก็ได้แป๊บซี่มานำตุกหนึ่ง แล้วก็มี ห้าห่อแล้วก็ในโทดินนะทุกคนถุงหนึ่ง สิพากันไปตำกินสี่ห้าคนกับอีเมะนำ ท่านเพิ่นมาในส่วนเพิ่นกินน้ำเลยท่านเพิ่นมากเลยทุกคนเลย มาเบิ่งราศีเข้าก็ สีหลายหอบไหม สีหลายหอบอยู่เนาะ นี่ทุกคน เออเข้า อันนี้เราหอบสุดท้ายแล้วเนาะ มีแก้วละ อายเป็นกำลังสีกัน อันนี้พวกสีน้อยแถวบ้านเกดก็จะนิยมใช้ตัวนี้นะคะทุกคน ตัวดินชอบ นี่เราก็สิพากันไปจับมีต่อก่อน สบายดีไหม
โอ้ ย <laughs>
มื้อนี้มาลินน้ำเป๊ปซี่ได้
อืม เออ
เขาว่าเยอะอันพากันตำมี่กินซะดอก
เออ
นี่มีเป๊ปซี่เนาะ
อืม เออมาแต่ทางเนื้อชุมลูกนะ
เฮามาแต่บ้านนาเดอร์นี่ นาเดอร์ทางนากุจานนะ
อืม เออ
อืม
เออ
สเต็ปกำลังเอาทาน
ไปนี่นี่
กาคักได้ทานนี่
<laughs>
โอ้
เอาท่านไปกระดังต่อนะพี่น้อง
ทานกันยังหลายเนี่ยทุกคน <laughs> ไป เข้าสู่ขั้นตอน ดังไฟต่อนี่ทุกคน
ไฟก็มอดมันละตังตอนเช้า
อืม แม่นเลย เลิกอีดีเนาะอันนี้ก็ เก่าเพิ่นก็บ่เลิกเลิกเลย
เตา
เออตัวนี้เด้อสแป๊บ
เตา ตัวนี้มันแตะเลย
เออ คือเลิกๆแล้วมันจะเปลืองถ่าน
ให้ทีเสียงของต้อง
แล้วเบิ่งสาวแป๊บซี่ดังไฟ
เอาไม้อ้อยถ้าบ่มีไม้อ้อยก็บ่ได้อีก
อืมแม่น
เอา
ตอนปรับเนี่ยปรับก่อน ว่าเราถ่ายมันต้องมีมุมปรับให้แบบมัน แสงน้อยก็พอดีเนาะเราปรับบ่ค่อยเป็นข้อยก็
ก็บ่ได้ไปเอาเพิ่ม งามบริกรกัน
อืม แสงมันเฮานะงาม
อืม
<laughs> เบิ่งดูกล้องไอ้แป๊บนะคะไทลอย ไอ้เนี่ยกล้องพยาน อยู่ อยู่บ้านเขาบ่ค่อยมาขายเขาเลย
อยู่โคก มันออกมาเลยแล้ว เขาจะเอามาเนี่ย
อืม
ตัวนี้
อ๋อ อันนี้ก็น้อยๆเนาะ
อืม
น้ำมัน คือเลยน่ากินนะ
กิน นี่
อีเมกินบ่อีพอเด้
แต่คุณมากินก็ได้แต่
อ๋อ
พลัง
พ่อแม่เด้
พ่อแม่เอาไปเก็บ พ่อแม่เฮา
เอาไปสิ
แม่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเด้
เออแย่ไปสนิทเฮานั่นจ้ะแต่มันห้าถุงก็ได้ คือสิบ่เบิดสี่คน
เอานี่
สี่ถุงบ่
พอแล้วละที่ทง
อืมโอเค เอ้ามันคือแบบนั้นนี่ค่ะ น้ำข้นให้เลยเนาะไปพ่อกินนมนี่ต่อก่อน
อืมอืม
เฮาตำมื้อนี้ก็มีสี่ห่อกินสี่คน
น้ำน้อยจะบอกเลย
กับอ้ายแป๊บซี่นำคันเพิ่นกินนำแล้วพอดีเป็นห้า สาวตอกกี้จ้าทุกคน ตอกกี้เฮ็ดอีหยังเนาะ
สบายดี
ตอกกี้กินข้าวแล้วบ่
แล้ว
มากินอันตำมี่นำกันอีเด้อ เป๊ปซี่เป็นซี่ โอ้ เก่งเก่งเก่ง <laughs> กินจะเริ่มนะ ป้าดโออิชิ หอมตีดังเลยเนาะ
นี่คือแซ่บบ่แซ่บนะ
ต้องแซ่บแซ่บก็ต้องแซ่บ
เธอเลยกันนอกบัดนี้ บ่มีมาเล่นนะเสื้อมาก้อนนะบ่
อืม เดี๋ยวมาก็
ก็โอ้ยหัวมันละ
มาไปล้างเขาก่อน
ไปตู้คุณมาก็
หลานสาวแป๊บมานับ <laughs> นี่เห็นเกิบอยู่เทิงหูน้าสาวว่า
เอาห้าเอาห้าโมง
บ่เผ็ดบ่ อืม เบิ่งนาน หิวข้าวหิวข้าว ทุกคนตอนนี้ก็พากันอิ่มแล้วเนาะมานั่งลิ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าเกือบสองโมงเลยเกก็มีเวะอยู่เฮินต่อเนาะทุกคนนั่งลิ้นน้อยหนึ่งนี่ก็สิพากันเมื่อเลย คลิปนี้เกก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เลยทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกแล้วก็สาวแป๊บซี่แน่เด้อวันนี้ก็มาลิ้นนะเพิ่น
ฝากเลยเด้อพี่น้อง
ฝากแน่เด้อทุกคน เห็นตัวจริงนะงามๆแป๊บซี่ทุกคน
อืม
ขาวๆตัวน้อยๆฝากกระซี่ด้วยล่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้ออย่าลืมเด้อทุกคนบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ่ลืมแน่ว่าคลิป
จ้า